เดอะรีรีพอร์ตกับดิฉันสุมิตาจริยะเมธานนท์
และดิฉันสรินภาดาเศรษฐาพัฒนานนท์ติดตามหัวข้อข่าวที่น่าสนใจกันเลยค่ะ
ฝูงปลวกเดินขบวนประท้วงใบกอนแจ้งไม่มีที่อยู่แล้ว
พระภูมิเจ้าที่วอนชาวบ้านที่มาแก้บนงดหัวหมูเกรงโรคอ้วนกำเริบ
ยุงแจ้งความจับคนเหตุฆ่าแมงงแง่งตายโดยเจตนาอ้างเกรงไม่มีทายาทสืบสกุล
หอยเชอรี่รวมตัวกันประท้วงต่อสำนักงานที่ดินจังหวัดเหตุเกษตรกรส่วนใหญ่บุกรุกที่ทำกิน
กระทรวงคมนาคมเผยแนวทางการแก้ไขปัญหารถไฟตกรางเตรียมยกย้ายรถไฟไปวิ่งบนถนนและให้รถยนต์วิ่งบนรางแทน
เกิดเหตุไฟลุกไหม้ทุ่งหญ้าเป็นบริเวณกว้างในเหตุการณ์พบราษฎรใจดีหาบน้ำสกัดต้นเพลิงก่อนที่นายสีมีหมากลุกจะวิ่งเข้ามาชกหน้าพร้อมกับตะโกนว่าที่มารับเหตุยา หัวจะมาจุดวังหัน
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนึกถึงแป้งพับต้องแป้งพับโกกิตบให้เนียนตบให้เด้งต้องแป้งโกกิ
นึกถึงของฝากต้องกะหรี่ปั๊บตาปุ๊บกินปุ๊บเป็นปั๊บ
ขอขอบคุณเจลแต้มสิวตราอีกัวน่าใช้เพียงหนึ่งสัปดาห์จากสิวบนหน้าจะกลายเป็นรอยแผลเป็น
ยาสีฟันตราพระอินทร์กินมะเฟืองใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องใช้แล้วฟันไม่เหลืองยินดีคืนเงิน
ขอขอบคุณชุดเครื่องนอนตราบักนิ้วเบดดิ้งหลับสบายไร้รอยต่อทอครึ่งผืนหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น
โรงน้ำแข็งตราฟอร์มาลีนน้ำแข็งดีมีมาตรฐานซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานอ้าวยังไม่ละลาย
ขอขอบคุณน้ำตาลตราน้ำอ้อยรสชาติหวานหยดย้อยใส่มากใส่น้อยก็ไม่หวานเหมือนเดิม
แชมพูตราแมวเต่าผมดำงามเงาไม่ต้องเกาผมก็ร่วง
ขอบคุณพัดลมตราเฮอริเคนลมแรงทนที่เปิดหน้าผากเตลิดหนังหัวกระจาย
สามารถติดตามเราสองคนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบรน ดอท กัม ดอท คอม
และสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาร่วมสนุกกันได้ที่ดอกจันสองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหกและสองสี่แปด
สำหรับวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วดิฉันสรินภาดาเศรษฐาพัฒรานนท์
และดิฉันสุมิตาจริยะเมธานนท์
ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สร้างกันซะใหญ่โตเชียวว่าคุณเอ๋ยโอ้โหแล้วดูตึกนั่นสินะ ใหญ่โตเชียวสร้างกี่ปีกว่าจะเสร็จนะสร้างสูงเฉียดฟ้ามีกี่ชั้นเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า เก้าสิบเก้า
ลุงลุง
ฮะ
ทำอะไรอะ
ยืนนับตึก
ฮะยืนนับตึกเหรอ
เอา
ลุง
อะไร
มายืนนับตึกได้ยังไงเนี่ย
ทำไมเล่า
รู้ไหมยืนนับตึกในกรุงเทพมาเสียตังค์
เฮ้ยจะบ้าเหรอแค่นับตึกแค่นี้จะมาเสียตังค์ได้ไง
ก็ตึกเขาสร้างตั้งราคาเท่าไหร่ลุงมายืนนับฟรีๆงี้ได้ยังไงเนี่ย
เอ็งปัญญาอ่อนอะไรหนูไม่เกี่ยวหรอกนับตึกแค่นี้
หวังดียังไม่เชื่อจะไปแจ้งตำรวจ
เฮ้ยเดี๋ยว จริงหรือเปล่า
ก็จริงนะสินับตึกมาเสียตังค์แล้วลุงนับไปกี่ชั้นนั่นน่ะ
เออลุงนับไปสิบชั้น
สิบชั้นเขาคิดชั้นละสิบบาท
สิบบาท
สิบชั้นก็ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
เออ
เอาอย่าไปอย่าไปบอกใครเขานะ ไอเนี่ยมันโง่จริงๆฉันนับไปตั้งสี่สิบชั้น ไม่รู้
โอ้ นี่ลุงมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากสุพรรณ
มาจากสุพรรณเอามาทำอะไรในกรุงเทพครับ
เออ ก็มาหาอะไรดูนิดหน่อยในกรุงเทพ
อ๋อเปิดหูเปิดตา
อ่ะฮะ
โอ้ยอย่างนั้นทางนี้ครับ
อะไร
ลุงมานี่มานี่นี่ไงครับถ้าอยากดูอะไรแล้วก็ตรงนี้คือโรงละครบอร์ดเวย์ครับ
เฮ้ยบอดเวรที่เพิงร้านขายก๋วยเตี๋ยว
บอร์ดเวย์อยากดูหรือเปล่าล่ะ
เอาอยากดู
เชิญนั่งเลยครับ
เอาเอาสิ
อ่าละครบอร์ดเวย์ของเราวันนี้สนุกสนานมากมายเลยครับ
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
จริงครับ
เฮ้ยกี่เรื่องมีกี่เรื่อง
เอาวันนี้เสนอชมสามเรื่องเลยกันครับว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องดังทั้งนั้นเลยครับ
โอ้โห
แต่ปัญหามันอยู่ว่าลุงมีตังค์ดูหรือเปล่า
โอ้ยไอ้เรื่องเงินไม่ต้องพูดถึง
โอ้พูดถึงนะครับเพราะเงินมันเรื่องใหญ่ครับ
ลุงกำลังจะเล่าให้ฟังอยู่นี่ไง
เออยังไงล่ะครับ
ลุงน่ะเพิ่งขายที่มา
อ๋อที่นา
ที่นอน
อ้าวขายที่นอนจะไปนอนไหนแล้วลุง
เอา ไอ้ไปนอนบ้านเมียลุงที่พัทยา
โอ้มีเมียอยู่พัทยา
ที่มันสวย
ยังไงครับ
ข้างหน้าเนี่ยติดทะเลข้างล่างเนี่ยติดภูเขาตัวบ้านเนี่ยติดธนาคาร
อ้าวไม่ผ่อนให้หมดก่อนละครับ
บ้านมันใหญ่ค่อยๆผ่อนไปเรื่อยๆทำไม
วันนี้นะครับเสนอให้ชมสามเรื่องในกัน
สร้างเรื่อง
เรื่องละร้อยครับสามเรื่องก็สามร้อย
ไม่ใช่ปัญหาละพ่อเงินแค่นี้ เอาเรื่องอีกเจ็ดร้อยหนู เอาอย่างนั้นเอาไปห้าร้อยแล้วกัน
ครับผม
แล้วเองก็ถอนลุงมาสองร้อย
อ้าวทอนอุ๊ยลุงครับผมไม่มีตังค์ทอนนะสิ
อะแล้วยังไงอะ
เอาเอางี้ผมยืมลุงสองร้อยแล้วกัน
โอ้ยไม่ใช่ปัญหา
ครับ
เอาไป
อ่าครับอ่าทีนี้ผมก็ทอนลุงสองร้อยอ่าครับพบและชมการแสดงครับครับ
เออ เออ เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรครับ
ชักจะงงซะแล้วเรา
เอาลุงไปงงตอนไหนเขาล่ะ
ก็งงที่ตอนนี้เนี่ยแหละ
ยังไงครับ
ไอ้หนูช้าๆนะลูก
เออ
เอาเงินลุงคืนมาก่อน
เอาห้าร้อยคืนไปก่อน
ค่าหนังเท่าไหร่
สามร้อยไง
เอาลุงให้เองไปห้าร้อย
เออผมต้องทอนให้ลุงเท่าไหร่
สองร้อย
เออแต่ผมไม่มีตังค์ทอน
แล้วยังไง
ผมก็ยืมลุงสองร้อย
ไม่ใช่ปัญหา
อ่า นี่ไงแล้วผมก็ทอนให้ลุงสองร้อยแค่นี้ก็จบ
เออ ไม่จบ ยังไงยังไงก็ไม่จบ ไอ้หนู
ไม่จบยังไงล่ะ
เองจะบ้าเหรอเอาตังค์ลุงมาถอนลุง
เอา
เอาอย่างนี้เอามาให้ลุงก่อนห้าร้อยคือลุงมาและเองเอาไปสองร้อย
ครับ
ลุงติดเองไว้ร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยจบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลุงครับมันไม่ได้จบง่ายอย่างนั้นนะครับ
ทำไมอ่ะ
ก็ลุงติดผมนะแล้วเมื่อไหร่ลุงจะใช้อ่ะ
แน่จะทวงให้เดี๋ยวนี้ว่างั้นเถอะ
เอาเงินมันต้องใช้เหมือนกันครับ
เอาอย่างนี้ข้ายืมเองร้อยหนึ่ง
อ่ะยืมยืมร้อยหนึ่ง
ข้ายืมเองร้อยหนึ่งเอาเร็วที่เออ
เอาเอาครับร้อยหนึ่ง
ข้าติดเองเท่าไหร่
ร้อยหนึ่งครับ
อ้าวเอาคืนไป
ร้อยหนึ่ง
ถ้าอย่างเงี้ยจบนั่งเล่นได้เลยหนู เอาอย่างงงรีบถ่ายยังไม่มีเวลาดูเลยเฮ้ย เอาถ่ายเร็วๆเร็วๆไม่ต้องงง
เออ เอา
งงทำไม
ครับครับครับมาชมภาพยนตร์ของเราเรื่องแรกครับในเรื่องพี่มากพระโขนง
โอ้โห
ได้ครับ ฮะ ให้ดูลุงมาเต้นทำไมเนี่ย ไม่ใช่แดนเซอร์
ที่มันเล้าใจ
ดูอย่างเดียวจะมายุ่งกับละครผมสิครับนั่งลง
ไอ้นี่หู
นี่พระเอกมาแล้วนู่น
เอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีนู
ผมชื่อมากครับ
ว่าพระเอก
ถ้าเกิดจะออกเสียงให้ถูกจริงๆเนี่ยต้องออกเสียงว่ามาร์ค
มาแมกมาเรียกยากไปนู่น
คนที่เรียกผมว่ามาร์คก็มีแค่คนเดียวนั้นคือ Daddy แต่ตอนนี้ถ้ากลับไปที่ The United States of America ผม Missionary แล้วอ่ะ
อ๋อ
Are you get ไหม มีเขาคนเดียวเท่านั้นแหละครับที่เรียกผมว่ามาร์ค
รูปร่างเขาท่าไปพวกเรา เป็นพระเอกล่ะ
หัวก้น
แม่ พระเอกบ้าอะไรคิ้วหน้าไปทางรถไฟขนาดนี้ ชื่ออะไร
ตัวบนเนี้ย
สำเนียงแปลกๆบ้านอยู่ไหน
เยาวราช
เฮ้ย โกโบริบ้าอยู่เยาวราช
แม่ขายเกาลัดอยู่นั่นไง ไปหัวมอเตอร์ชนคุยได้เวลาต้องไปแล้ว
ทำไม โอ้ยไปสร้างทางรถไฟ
ซื้อกับข้าว
นะ ซื้อกับข้าวให้ใคร
อีแป๋วมันอยากกินชาอมแยงนี้
โอ้ยไอ้หนูอีแป้วเป็นใครอะลูก
อ้าวเมียโกโบริครับ
เมียโกโบริ
ครับ
อังสุมาลินอ้อชื่อเล่นของชื่ออีแป้ว เราเล่นเป็นลูกเล่นไปสนุกเว้ย
ไปมาซะตองเย็งเลยร้านก็ปิดหมดแล้วจะซื้อที่ไหนแล้วเนี่ย
และในขณะเดียวกันนั้นเองสิ่งที่คนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
เอาแล้ว
และแล้วและแล้วก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น
แล้ว เสียงร้องจะระเบิดอย่างแน่นอน
แม่ค้ามาแล้วค่ะ
แม่ค้ามายังไงไอ้หนูลูกไป
แม่ค้าค่ะแม่ค้าแม่ค้าค่ะ แม่ค้าสามโลสิบ สรุปจะขายแม่ค้าหรือขายอะไรเนี่ย
ขายของ
ค่ะ
แล้วมีอะไรมาขายบ้าง
ผมมีเยอะเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโย
หนังดีเลยเอาชัยโยกับห่อหิ้วมาอย่างละถุง
ไม่มีชัยโยโหยี่ว่ะ
เอ้าแล้วจะร้องทำไมอ่ะ
อยากร้องอ่ะเพราะคิวสวย
โอ้ยแล้วมีอะไรมาขาย
มีผักค่ะ
มีอะไรบ้าง
ชะอำ
ฮะชะอม
อ่านั่นแหละชะอม
เอามาหนึ่งกรัม
เอาไป ไปแล้ว
ไปยศ
เอาแล้วมันต้องรู้แน่ๆเลยว่าไอ้นี่เป็นคนขโมยน้ำมัน
รองเท้าสวยมาก
ตาถึง
โอ้แล้วแค่รองเท้าอะนะ
ขอซื้อต่อได้ไหมอ่ะ
โอ้ไม่ได้หรอก
คนทุก
ได้ยินแล้วแหกปากแหกคอขนาดนี้ โอ้โหแม่คุณกับพี่ตะวันร้องเข้าไปได้ เขาทำเป็นร้องไห้ หนู ชื่อแก้วใช่ไหม
น้ารู้ได้ไง
ไอเห็นเขาประกาศอยู่ โอ้โห มีลังมาด้วย ไอ้หนูเล่นเรื่องอะไรนะลูก
แก้วลืมลัง
โอ้โหเอาละสนุกยาวคืนนี้ยาว เล่นไปเลยลูกเล่นไปเลย
ชีวิตแก้วอาภัพ แก้วเป็นเด็กตจว
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรจจว
ต่างจังหวัด
อ๋อ ตั้งจังหวัด
แก้วต้องขึ้นรถบขสมาลงที่ตลมช
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรบขสตลมช
บริษัทขนส่งมาลงที่ตลาดหมอชิด แล้วแก้วก็ต้องไปพักที่รอรอ
โรงแรม
ริมรั้วโรงเรียน
โอ้ ไม่ไปนอนโรงแรมนะลูก
แก้วไม่มีเงิน
โอ้โห น่าสงสาร
แฟนแก้วเขาทิ้งแก้วไป แก้วจะอยู่ยังไง แก้วต้องไปตามหาเขา ลาละ
เดี๋ยว แก้วจะไปไหน
ไปหาแฟน
โอ้โห เอาหลังไปด้วย ไอ้หนูวันนี้ยาวลูกยาว
แก้วจะทำยังไง แก้วไปไหนไม่ได้ ก็ใช่สิ แก้วก็แค่ดอกไม้ดอกหนึ่ง พอเขาได้แก้วเขาก็เขี่ยแก้วทิ้งไป
ไม่ต้องรีบไอ้หนูอยู่กันอีกนาน
แก้วจะทำยังไง
ตกใจ
แล้วเขาก็กลับมา แก้วไปไหนต่อไม่ได้
เฮ้ยจะไปได้ยังไงอยู่เป็นเพื่อนลุงก่อน
ถ้าจะทำแบบนี้ แก้วขอจบกันที
อีหนู เอ็งจะไปไหนก็ได้แต่เอ็งต้องเอาลังไปด้วย เฮ้ยไว้ลูก ไปแล้วไปแล้ว
ลุงครับผมว่าเรื่องนี้มันเศร้าเกินไปมาดูเรื่องใหม่ดีกว่าครับโหดเร็วดี
เฮ้ยไม่ดูไม่ดู
ภาพยนตร์จีนครับจริงกันทั้งเรื่อง
เฮ้ยไม่เอาลุงไม่ชอบลุงชอบเรื่องแก้วลืมลังลุงอยากร้องไห้ให้น้ำตาไหลไปไส้เลือด
โอ้โหโหดเร็วดีดีกว่าครับดูโหดเร็วดี
เอ็งจะค่ายก็ค่ายไปแต่ลุงไม่ดู
ไม่ดูงั้นผมฉายเลยนะครับมาพบกับภาพยนตร์จีนในเรื่องโหดเร็วดี นั่นนครที่ ของอาเฉินซึ่งการว่าศัตรูตัวฉกาจก็คืออาฉี
เฮ้ยอาเต็งว่าไงอาส้มเจ้านายสั่งมาว่าไงอ่ะรู้ชะรู้เลยอ่ะ
เดี๋ยว จะไปไหนแล้วลูกนั่งลงก่อนแม่เอาอีกแล้วชี้ลืมจริงๆของของเราถือไว้ เดี๋ยวกอดไว้เลยลูกกอดไว้แน่นๆเออ
ที่เจอไอ้ฉี่เมื่อไหร่อ่ะจัดการเลยจ้าหวานตั้มแล้วมันอยู่ไหน มันอยู่นี่แล้วไง
ในเมื่อเขาเจอศัตรูตัวฉกาจครับเขาจึงจัดการอาชีทันทีไปเลย ผ่านไปครับกับภาพยนตร์เรื่องโหดเร็วดี
เฮ้ยไอ้หนู
ฮะอะไรอะ
โอ้โหถึงกระแสเดี๋ยวก่อน
อะไรฮะ
นั่งจบแล้วเหรอ
เอาจบแล้วครับโหดเร็วดี
อ๋ออย่าช้าเลยไอ้หนูเอาไปห้าร้อย
เอาทำไมอะ
ใช่ไหมอีกรอบ
โอ้ยลุงเราไปดูนะฮะแก้วลืมลัง
ไม่ต้องดูแก้วนี่ลืมลังไว้นี่แล้ว เอาเรื่องนี้เลย
โหดเร็วดีโอ้แต่ถ้าฉายใหม่ต้องภาคสองนะครับ
ฮะ ภาคซ่องไม่เป็นไรข้อนักแสดงชุดเก่าทั้งหมด
นะ
โดยเฉพาะไอ้ตัวสุดท้าย
ยังไงฮะ
ที่มันออกมาซัดลั่งลุงเสียงดังปักไอ้เนี้ยออกมาคนแรกเลย
อ๋อได้ครับชมภาพยนตร์ในเรื่องโหดเร็ว
ร้อยครับ สั่งนั่ง นั่งลงครับ เอาละครับป ห้าทับหนึ่งครับออก